สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปรู้เรื่องราวของหนังสุดมันก่อนใครในวันนี้ครับเรามีหนังแอ็คชั่นสุดเดือดที่เต็มไปด้วยฉากการไล่ล่าโหดมันฮาจากนักฆ่าฉบับมือฉมังครับที่ดันเล่นเกมตลกร้ายใน The Killer's Game หนังที่นำแสดงโดยเดฟ บาติสตาครับพร้อมนักแสดงบู๊อีกเพียบโดยเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรถ้าหากสุดยอดนักฆ่าเนี่ยต้องจ้างนักฆ่ามาฆ่ากันเองแต่ดันเกิดเหตุผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยต้องหนีเอาตัวรอดจากนักฆ่าทั้งยุโรปแถมยังต้องปกป้องคนที่เขารักไปพร้อมกันด้วยรับรองเลยว่ามันระห่ำอย่างแน่นอนถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ The Killer's Game โดยในตัวหนังครับเปิดฉากขึ้นที่การแสดงบัลเล่ต์ในกรุงบูดาเปสต์โจฟรัสนักฆ่ามืออาชีพเนี่ยได้บุกมาสังหารบอดี้การ์ดหลายคนก่อนที่จะเข้าไปถึงเป้าหมายในที่ระเบียงครับโดยเป้าหมายเนี่ยขอเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเพื่อดูการแสดงให้จบแต่โจเนี่ยก็ยิงเขาเข้าที่ศีรษะในทันทีจากนั้นเนี่ยก็สั่งให้ผู้ติดตามหญิงของเป้าหมายออกไปก่อนที่ใครเนี่ยจะทันสังเกตเห็นศพบอดี้การ์ดอีกชุดเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นครับโจจึงต้องการจัดการพวกมันเสียงปืนเนี่ยทำให้เกิดความโกลาหลเป็นอย่างมากผู้คนเนี่ยต่างพากันหนีโจได้สังเกตเห็นเมสครับนักเต้นที่ล้มลงกับพื้นเขาก็รีบช่วยพาเธอออกจากที่เกิดเหตุอย่างปลอดภัยโดยเมสเนี่ยพยายามจะกล่าวขอบคุณครับแต่โจก็เริ่มปวดหัวกระทันหันและจากไปก่อนที่เธอจะได้ช่วยเหลือเขาโดยหลังจากนั้นครับโจก็เข้าไปตรวจร่างกายเพราะการปวดหัวของเขาเขาเปิดใจกับชวีครับผู้เป็นทั้งคนคุมงานและเพื่อนสนิทว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองทำโจเดินทางไปยังสตูดิโอสอนเต้นที่เมสเรียนอยู่เพื่อคืนของบางอย่างให้กับเธอครับเมสรู้สึกสนใจตั้งแต่วันที่เขาช่วยเหลือเธอเอาไว้จึงได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของเขาพร้อมชวนไปทานอาหารมื้อค่ำด้วยกันในตอนแรกครับโจก็ลังเลและคิดจะทิ้งเบอร์นั้นไปแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจรับคำชวนเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็สนใจในตัวเธอเช่นกันต่อมาครับโจและเมสเนี่ยก็ได้ไปดินเนอร์ด้วยกันครับโดยเมสเล่าถึงความรักที่เธอมีต่อการเต้นและความฝันที่จะเปิดโรงเรียนสอนเต้น
เทพ IPTV ที่เดียวจบครบทุกความบันเทิง
ส่วนโจเนี่ยบอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับการวางแผนการเกษียณอายุซึ่งทั้งสองเนี่ยเริ่มคบหากันอย่างจริงจังและโจเนี่ยก็ตกหลุมรักเมสอย่างแท้จริงแต่อย่างไรก็ตามครับผลตรวจของเขาก็ออกมาและดร.คาเกนครับก็แจ้งว่าเป็นโรคทางสมองซึ่งทำให้ระบบประสาทเนี่ยเสื่อมลงทีละน้อยจนร่างกายเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อีกโดยตัวเขาเนี่ยมีเวลาเหลืออยู่เพียงประมาณ3เดือนเท่านั้นและด้วยความเป็นห่วงอนาคตของเมสครับโจจึงไปหาชวีและขอให้เขาเนี่ยจัดฉากฆ่าตัวเองเพื่อเมสเนี่ยจะได้รับเงินการประกันจากการตายของเขาแต่ชวีเนี่ยกลับปฏิเสธครับเพราะเขาเป็นห่วงใยโจมากเกินกว่าจะทำแบบนั้นได้ โจจึงต้องหาทางเลือกสุดท้ายครับ เขาจึงไปหาอองโตเนตนักฆ่าหญิงฝีมือดีที่ปัจจุบันเนี่ยรับหน้าที่มอบหมายภารกิจให้มือสังหารที่สนใจรับงาน โดยนอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีความแค้นส่วนตัวกับโจอีกด้วย เพราะเขาเนี่ยเคยฆ่าพ่อของเธอ ซึ่งทั้งพ่อของเธอเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ฝึกสอนโจมาก่อน โจจึงได้ขอให้เธอเนี่ยประกาศค่าหัวของตัวเองเป็นเงิน 2 ล้านดอลลาร์ และให้มีผลในเที่ยงคืน อองโตเนตเนี่ยตอบตกลงอย่างยินดีและส่งคำสั่งนี้ออกไป โดยตัวเธอครับเริ่มจากการติดต่อเลิฟดาวนักฆ่ามากประสบการณ์ครับแต่เขาปฏิเสธเพราะคิดว่าเงิน 2 ล้านดอลลาร์เนี่ยต่ำเกินไป จากนั้นอองโตเนตจึงหันไปหานักฆ่าชาวเกาหลีครับที่ชื่อว่าโกยาง และทีมของเขารวมถึง2พี่น้องนักฆ่าชาวฮังการีที่ทำงานร่วมกัน โดยโจเนี่ยได้นัดพบกับเมสครับเพื่อบอกเลิก แต่เขาแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้เมสนะเกลียดเขา เพื่อที่เมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ยเธอจะได้ทำใจได้ง่ายขึ้น จากนั้นเนี่ยเขาก็กลับบ้านและดื่มหนักก่อนที่จะฝากข้อความเสียงให้กับเมสด้วยความรู้สึกที่อึดอัด เขาเล่าความจริงเกี่ยวกับโรคร้ายของตัวเอง และบอกเธอว่าเขารักเธอจริงๆ ไม่นานหลังจากนั้นครับดร.คลาเกนเนี่ยก็โทรหาโจด้วยความเร่งด่วน ก่อนจะแจ้งความผิดพลาดในการตรวจ และผลตรวจของโจเนี่ยถูกสลับกับผู้ป่วยอีกคนครับ โจไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด เมื่อโจได้ยินดังนั้นครับเขาก็ช็อกอย่างสุดขีดและรีบมองไปที่นาฬิกาและตระหนักได้ว่าเขากำลังซวยแล้วจริงๆ ในขณะนั้นครับโกยางและแก๊งนักฆ่าของเขาเนี่ยก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ของโจ พวกเขาเนี่ยได้บุกเข้าโจมตีและโจก็ใช้ฝีมือสังหารพวกมันทีละคนจนกระทั่งคนสุดท้าย เขาเสียบอาวุธเข้าไปที่ศีรษะของโกยาง นักฆ่าคนสุดท้ายถูกฆ่าตาย เมื่อโจจงใจเปิดใช้งานกับดักระเบิด ส่งร่างของเธอกระเด็นออกไปจากหน้าต่าง จากนั้นครับสองพี่น้องฮังการีเนี่ยก็มาถึงโดยขี่มอเตอร์ไซค์โจจัดการบดกระโหลกของพี่ชายคนหนึ่งโดยรองเท้าบูทของเขาและซัดอีกคนจนลอยกระเด็นไป โจจึงได้โทรหาอองโตเนตเพื่อขอยกเลิกสัญญาการลอบสังหาร แต่เธอเนี่ยกลับปฏิเสธเพราะเพิ่งเพิ่มมูลค่าหัวของเขาเป็น2เท่า เพื่อให้แน่ใจว่าต้องจัดการโจได้อย่างแน่นอน อองโตเนตเนี่ยได้ทำตามสัญญาครับและติดต่อมือสังหารทุกคนที่มีอยู่ในยุโรปโลฟดาวครับยอมรับงานล่าหัวของโจในที่สุด เพราะราคาค่าหัวเนี่ยได้เพิ่มขึ้น และตัวเขาครับก็ถูกบังคับให้ทำงานร่วมกับมันนี่นักฆ่าชาวอังกฤษฝึกหัดที่ทั้งซุ่มซ่ามและงี่เง่า ตัดภาพไปที่2พี่น้องชาวสกอตครับแองกัสและรอรี่แมคเคนซี่ครับก็เข้าร่วมหลังจากการกระดกเหล้าไปหลายแก้ว เช่นเดียวกับจินนี่และทอนยาหรือที่รู้จักกันในชื่อแพตตี้เกิร์ลนักฆ่าที่ทำงานเป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้าเพราะพวกเธอเนี่ยฆ่าเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมก่อนจะพุ่งเป้าไปที่โจ สุดท้ายเนี่ยนักฆ่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างโบตาสมือสังหารผู้ใช้การเต้นรำเป็นอาวุธก็เข้าร่วมการล่าเกมชีวิตนี้ด้วยโจเนี่ยก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากสวีครับและภรรยาของเขา โดยภรรยาของสวีครับก็ช่วยนวดโจให้จนหายจากอาการปวดหัวและปัญหาจากการมองเห็น ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดทางร่างกายของเขาตั้งแต่เริ่มแรก จากนั้นครับโจกับชวีเนี่ยก็เดินทางไปที่ปราสาทร้างแห่งหนึ่งเพื่อเตรียมกับดักและล่อบรรดาเหล่ามือสังหารให้มาติดกับในทีเดียว ในขณะที่โลฟดาวและมันนี่ครับต่างก็ตามรอยไปหาเมสที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ แม้ว่าโจเนี่ยจะได้ส่งข้อความเตือนให้เธออย่ากลับไปที่นั่นก็ตามเมื่อพวกมันพยายามจะจับตัวเธอ เมสก็เตะเข้ากลางลำตัวมันนี่และเขาก็ทรุดลงไปกองนอนกับพื้น แต่สุดท้ายครับโลฟดาวก็ต่อยเธอจนสลบและพาตัวเธอไป ตัดภาพมาที่2พี่น้องแมคเคนซี่ครับเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงปราสาทเพื่อเผชิญหน้ากับโจ ทั้งคู่มั่นใจเต็มที่ว่าจะฆ่าโจได้ แต่โจเนี่ยกลับเดินออกมาสู้เพื่อเขาตัวต่อตัว ในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นครับโจก็จัดการเปิดกับดักทำให้แองกัสเนี่ยลอยไปเสียบเข้ากับเขากวางที่แขวนอยู่บนผนังจนเสียชีวิต ส่วนรอรี่เนี่ยก็ถูกโจใช้มีดแทงทะลุลำคอจนสิ้นใจ ไม่นานครับพาร์ตี้เกิร์ลเนี่ยก็ปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธครบมือ ยิงกระหน่ำใส่โจครับ แต่เขาเนี่ยก็ใช้ไหวพริบล่อให้จินนี่เข้าไปติดกับดัก จนเธอนั้นล้มลง โจก็รีบดึงสลักระเบิดจากเข็มขัดของตัวเธอแล้วโยนร่างของจินนี่ไปทางทอนย่า ส่งผลให้ทั้งสองเนี่ยถูกแรงระเบิดกระแทกจนแหลกละเอียด ตัดภาพไปที่โบตาสครับนักฆ่าที่ใช้ศิลปะการเต้นรำเป็นอาวุธเนี่ยพุ่งเข้ามาโจมตีโจเป็นรายต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะได้ลงมือนั้นโจก็กดสวิตช์ระเบิด C4 เป่าร่างของโบตาสเป็นชิ้นๆ ไม่นานหลังจากนั้นครับโลฟดาวเนี่ยก็โทรหาโจผ่านโทรศัพท์ของเมส บอกว่าเขาเนี่ยได้จับตัวเธอไว้และแจ้งสถานที่ที่โจต้องไปพบ ในขณะเดียวกันครับเมสก็ใช้ไหวพริบครับหลอกให้มันนี่ปล่อยเธอลงจากรถเพื่อยืดเส้นยืดสายก่อนที่เธอจะฉวยโอกาสฟาดหัวมันนี่ไปอย่างแรง และเมื่อโจไปถึงที่นัดหมายครับที่เมสถูกจับตัวอยู่เนี่ยเธอก็ขโมยรถและพุ่งชนโลฟดาวก่อนที่จะรับตัวโจขึ้นมาในทันที แต่เรื่องราวนี้เนี่ยยังไม่จบง่ายๆครับเหล่าหน่วยสังหารที่นำโดยแม็กซ์มือขวาของอังโตเนตเนี่ยก็ปรากฏตัวและเปิดฉากยิงใส่โจ โดยแม็กซ์อ้างว่าเขายิงโดนโจแล้ว แต่โลฟดาวเนี่ยไม่พอใจที่องโตเนตส่งพวกนี้มาเพราะพวกเขาเองเนี่ยก็กำลังจะได้เงินจากสัญญาค่าอยู่แล้วโลฟดาวครับเรียกร้องให้องโตเนตเนี่ยเพิ่มค่าหัวเป็น6ล้านเหรียญแต่ก็ได้รับคำตอบว่าเธอปฏิเสธ ในขณะที่หลบหนีอยู่นั้นครับโจจึงตัดสินใจสารภาพความจริงกับเมสว่าเขาเป็นนักฆ่าและที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยทุกอย่างเป็นเพียงความผิดพลาดทางการแพทย์แต่เขาเนี่ยพร้อมจะทิ้งทั้งชีวิตนักฆ่าไปอยู่เบื้องหลังเพื่อเธอเมสเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ถึงกับช็อกกับสิ่งที่ได้ยินก่อนจะบอกกับโจว่าเธอกำลังตั้งท้องและเธอก็ไม่อยากให้ลูกของเธอเนี่ยเติบโตมากับฆาตกร แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อครับร่างของเธอก็ค่อยๆทรุดลงเพราะหนึ่งในกระสุนของแม็กซ์เนี่ยโดนเข้าที่ไหล่ของเธอในขณะเดียวกันครับโลฟดาวก็ตัดสินใจทิ้งมันนี่เพราะเขาเนี่ยไร้ประโยชน์จนเกินไป ต่อมาครับโจก็ได้พาเมสไปยังโบสถ์แห่งหนึ่งเพื่อขอให้บาทหลวงเนี่ยช่วยดูแลเธอ ในขณะเดียวกันครับเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าเขาไม่อยากเสียเธอไป หลังจากที่เมสฟื้นขึ้นมาครับโจก็คุกเข่าขอเธอแต่งงานในทันที แม้ว่าบาทหลวงเนี่ยจะมองว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาเลย แต่เขาเนี่ยก็พร้อมจะยอมทำพิธีให้ทว่าโจเนี่ยก็ต้องเข้าไปสารภาพบาปก่อน และเมื่อบาทหลวงได้ยินรายการอาชญากรรมที่โจเคยก่อ เขาก็แทบเป็นลมจับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจทำพิธีแต่งงานให้พวกเขา เพียงเพราะอยากให้พวกเขาเนี่ยรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็ว แต่ก่อนที่พิธีจะจบลงครับแม็กและพวกเนี่ยก็ปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธครบมือกระหน่ำยิงเข้ามาในโบสถ์จนบาทหลวงเนี่ยโดนยิงเข้าที่ไหล่แต่ก็ยังรอด ไม่นานครับโรฟดาวก็มาถึง โจก็ใช้ทักษะนักฆ่าจัดการลูกสมุนของแม็กซ์ไปเกือบทั้งหมด ก่อนที่จะจับลบดาวทับเอาไว้ใต้โครงเหล็ก แม็กซ์เนี่ยก็ฉวยโอกาสเข้าโจมตีโจจนเกือบจะสำเร็จแต่ทันใดนั้นครับเมสก็หยิบปืนขึ้นมาและยิงไปที่หัวของแม็กซ์จนร่างกระเด็นออกไป เธอมองร่างไร้หัวของแม็กซ์ด้วยความตกใจที่ตัวเองเนี่ยลงมือฆ่าคนไปแล้ว โจก็รีบพาเมสเนี่ยออกจากโบสถ์ส่วนโลฟดาวครับที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ที่นั่น ตัดภาพมาที่แอนโทเนตครับที่พยายามจะหลบหนีหลังจากที่รู้ว่าโจเนี่ยฆ่าคนที่เธอสั่งไปทั้งหมด แต่ก่อนที่เธอจะหนีไปได้ครับชวีก็ตามมาทันและปะทะกับเธอก่อน เขาทำให้แอนโทเนตรู้ว่าเธอเนี่ยละเมิดกฎเกม โดยการส่งกลุ่มทหารรับจ้างระหว่างที่มีสัญญาค้างอยู่ ซึ่งถือเป็นการไม่ให้เกียรติข้อตกลงของนักฆ่า ชวีครับจึงยิงแอนโทเนตตายในทันทีด้วยกระสุนที่หัว หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดครับโจและเมสก็แต่งงานกันอย่างจริงจัง โดยมีเพื่อนรวมถึงบาทหลวงเข้าร่วมงานแต่งด้วย ในขณะที่โจครับสัญญาว่าจะเลิกการเป็นนักฆ่าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเมส เมสก็เริ่มคิดถึงภาระที่ตามมาจากการเลี้ยงดูลูก และเสนอว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องยุติชีวิตเก่าก็ได้ เพราะค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกนั้นสูงมากๆ และนี่ครับก็เป็นเรื่องราวสุดเดือดของ The Killer's Game หนังที่เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดมันและฉากต่อสู้สุดโหด และมุกตลกสุดแสนจะเจ็บปวดแถมยังมีพล็อตหักมุมที่เล่นกับชีวิตของตัวเอกได้แบบสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อไม่พลาดการสปอยหนังสุดมันจากพวกเราสปอยอย่างเทพ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ